เฮ้ย ไล่ฟ้าหายไปไหนอะ
ไม่ว่าง
อะไรคือไม่ว่างวะ
มึงก็ถามเยอะจังวะไม่ว่างคือไม่ว่างดิเฮียถามมากอยู่น่ารำคาญ
โอ้ยเหี้ยโจกูพูดแค่สองประโยคควาย
เมื่อไหร่ควายควายเฮียอะไร
ไอฮิวมันล้อกู
แล้วมึงให้อะไรกูเนี่ย เอ้าไหนว่าไม่ว่างไง
คิดไปคิดมากูว่าว่างดีกว่าวะ
อะไรคือว่างดีกว่าวะ
ไอทิศ กูอยากนั่งตรงเนี้ย
ที่อะไรมึงเนี่ย ที่มีเป็นร้อยเอเคอร์มึงไปนั่งที่อื่นดิ
มึงไปนั่งข้างไอโจไปพลิกมึงอ่ะ
ไอโจกิ๊กกู
อืม
อืม
ไอ้เฮียเนี่ยนะ
ก็ไปเถอะไปแล้วไป
เห็นกับมึงเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยอยากไปนั่งหรอก ไก่ขี้เก๊กเนี่ย
เอ้า
นิว
มัน มึงไปนั่งโต๊ะอื่นไหม โอ้
เดี๋ยวพี่ตักเพิ่มให้
ไงครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย
ครับ
ฝุ่นกินกุ้งปะ
อืม
เอา
ลองหยด
อร่อยเชียวนะมึงเอามาแบ่งดิ
แบ่งอะไร
กุ้งอ่ะ
กุ้งอะไรมึง
กุ้งที่มึงแกะอยู่นั่นอ่ะ
มึงจะกินกุ้งมึงก็สั่งเองดิ
โอ้ไอ้น็อตกล้าพูดนะมึงที่ของในตู้เย็นกูไม่เคยทวงมึงสักคำ
ของในตู้เย็น
เออ
มึงไม่ได้ ซื้อมาแบ่งกันเหรอวะ
ซื้อมาแบ่ง แบ่งกับมึงอะนะมึงอะดิขโมย
มึงก็บอกกูแล้วกันวันหลังอะถ้ากูขโมย
ตามมารยาทเขาก็จะขอกันก่อนละกัน
มึงเห็นว่ากูมีมารยาทตอนไหน
ไม่มีไง
ก็ไม่มีไง
เอามากิน
ไม่ต้องกิน
สองตัวแกะให้ด้วย
กูอีกแล้ว
เก่งมาก เฮ้ยแบบแกะดิวะ มันกุ้งมันกุ้งเก็บดีๆ
มันไงนะครับ